ท้ายสวยสุด
วันนี้มารอสอบค่ะ หน้าตาคนจะรอสอบ
คุณหมอห้ามกดดันนะ เดี๋ยวจะ
วันนี้มารอสอบภาคปฏิบัติ
ข่าวว่ามีคนพก
สวัสดีค่ะ ฮะ
ใครกดดันมีโดนนะ
หมอมีผู้ว่าคนพกอาวุธนั่นนี่
มีคนพกอาวุธมา
ไปเฮ็ดกันอยู่พุ้น คือไปสอนกันอยู่พุ้น
มีคนเตรียมกันแล้วว่า ให้เอาวางไว้บนโต๊ะแล้วก็ตบตึงเลย
หมอจะได้ไม่ดุ อันนี้มาสอบภาคปฏิบัติ สอบข้อเขียนผ่านแล้ว เขาบอกว่าต้องให้หนูสอบคนเดียว ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้มาตรฐาน
ปฏิบัติ
เออ เดี๋ยวว่าเลือกปฏิบัติให้หนูสอบคนเดียว ถึงเหนื่อยหนูก็ยอมนะ